ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ
เอาล่ะ เรามากันที่เรื่องของคุณวัดครับนะคุณวัดบอกว่ามีประสบการณ์หนึ่งพี่ป๋อง แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่ผมเจอมากับตัวนะ แต่เป็นรุ่นน้องเนี่ยนะฮะเขานำมาเล่าให้ฟังเรื่องของอาจารย์ใหญ่ครับพอพูดถึงอาจารย์ใหญ่ก็ต้องไปแตะที่เรื่องโรงพยาบาลละนะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลหนึ่งในกรุงเทพนี่แหละ ผ่านมาร่วมๆสามสิบปีครับเรื่องของอาจารย์ใหญ่ที่คุณวัดจะนำมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยที่ฟังมาจากรุ่นน้องเนี่ยเป็นอย่างไรตอนนี้คุณวัดนะอยู่กับเราในสายเรียบร้อยนะครับสวัสดีครับคุณวัด
ครับสวัสดีครับพี่ปองครับ
คุณวัดฮะเอาเรื่องนี้เลยนะที่รุ่นน้องคนนี้นำเรื่องอาจารย์ใหญ่เนี่ยมาเล่าให้คุณวัดฟังเรื่องนี้น่าสนใจฮะผมว่าอาจารย์ใหญ่กับเรื่องของโรงพยาบาลผมว่าบางท่านรู้อยู่แล้วว่าหมายถึงอะไรอย่างไรเนาะนะเหตุการณ์ที่ว่านี้ที่น้องเขาไปเจอมาแล้วคุณวัดเอามาเล่านะเหตุการณ์ที่ว่านั้นมันเป็นยังไงอะครับ
โอเคครับก็คือพอดีว่าผม ช่วงสองสามวันมานี้เนาะเราเห็นมีที่ว่ามีการสัก เพื่อเอาอะไรนะบริจาคอวัยวะอะไรเงี้ยพอมันมันมันเลยทำให้ผม
อืม
ได้นึกถึงตอนที่มีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือรุ่นน้องผมเนี่ยเขาเคยมาเล่า
อืม ครับ
เรื่องเหตุการณ์นี้ให้ฟัง
อืม
นะครับ ก็คือน้องเขาอ่าน้องเขาเล่าเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขาอายุประมาณสัก อ่าสิบสิบสิบสองสิบสามอะไรเงี้ยตอนช่วงประมาณสักปหกนะฮะเขาก็
อืมครับ อือฮึ
อ่าบ้านเขาเนี่ยจะอยู่แถวฝั่งธน
ครับ
นะครับ แล้วเขาก็ได้มีโอกาสที่จะไป ทัศนศึกษานะครับต้องบอกไปทัศนศึกษาที่สถาน
อืม
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งณตอนนั้นเขาก็จะมีกิจกรรมหลากหลากหลายนะครับแล้วเขาก็จะพาพวกเด็กๆน้องๆทั้งหลายเนี่ย ก็ก็ไปดู เหมือนกับไปดู ในสถานที่จริงนะครับก็จะมีทั้งที่เป็นห้องพยาบาลนู่นนี่นั่นนะครับ
อืม
จนคราวนี้เนี่ยเขาก็จะไปอยู่ที่ห้องห้องเหมือนเป็นประชุมห้องหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งตรงผนังเนี่ยเขาก็จะติดรูป เป็นรูปของบุคคล หลายๆท่านซึ่ง
ครับ
ทางทาง ทางอาจารย์ที่เขาแนะนำเนี่ยเขาก็บอกเป็นอาจารย์ใหญ่
อืม
นะครับก็คือท่านที่เสียชีวิตแล้วก็บริจาคร่างกายอะไรเงี้ย
ใช่อืม
โดยที่เขาก็จะมีแบบพวกรูปภาพนะครับหรือว่าจะมีแบบบางอันแล้วเขาก็จะมีเหมือนโหลที่เขาดองพวก
อืม
อะไรต่างๆเพื่อให้เด็กๆไว้ดูไว้ศึกษานะครับแล้วก็
อืม
เขาก็บอกว่าห้องเนี้ยที่จริงเนี่ยห้องเนี้ยมันจะเป็นห้องที่พวกนักศึกษาแพทย์เนี่ยเขาจะเข้ามา
อืม
กราบไหว้บูชาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ซึ่งเพื่อนอ่าซึ่งซึ่งรุ่นน้องเนี่ยเขาก็มีเพื่อนเขาก็เล่นกับเพื่อนกันต้องแบบเหมือนเด็กเหมือนพวกเด็กเซียวๆอะฮะ
อืม ครับ
เขาก็เล่นกันก็งี้ โดยที่ไม่ได้สนใจว่ากลุ่มของอาจารย์อะไรเนี่ยที่เขาพามาเนี่ย
อืม
เขาก็ออกไปอีกห้องหนึ่ง
ครับ
จนเหลือแต่ไอ้แก๊งเด็กเนี่ยอยู่ประมาณสักสองสามคน
อืม ครับ
นะครับ เขาก็แบบเหมือนเล่นกันคุยกันคราวนี้เนี่ย อ่า อ่า ไอ้มันจะมีรูปภาพครับมันจะเป็นรูปภาพของอาจารย์ใหญ่
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแบบมีการผ่าการอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นรูปภาพนั้นเนี่ยจะเป็นรูปภาพที่แบบเหมือน
อื มๆ
อาจารย์ใหญ่นอนแล้วลืมตามองนะฮะ
อืม ๆ ครับ
แล้วเด็กแล้วก็ไอ้รุ่นน้องคนเนี้ยเขาหันหน้าไปพอดีเขาก็หันหน้าไปจากเอกภาพนี้พอดี
อืม ครับ
เขาก็ตกใจ
อืม
คือเหมือนกับว่าเขาก็ตกใจแบบทำท่าตกใจอะไรเพื่อนๆเขาก็หัวเราะกัน
อืม
อ่าเพื่อนๆเขาก็หัวเราะเหมือนแย่เฮ้ยตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ไอ้รุ่นน้องนี่ก็แบบเหมือนเขาเรียกเหมือนโมโหโมโหกลบเกลื่อนอ่ะ
อืม
เฮ้ยหัวเราะอะไรกันว่าอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็หันหน้าไปมอง หันหน้าไปพูดกับรูปภาพนั้นนะฮะ
อืม
ว่ามองทำ
อ
ของหีบือะไรอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมองทำของหีบแล้วเนี่ยตกใจด้วยอะไรเงี้ย
ม ครับ เหรอ
อ่าเหมือนพูดเหมือนเหมือนแบบเขาเรียกอะไรเหมือนพูดโมโหเหมือนเขาเรียกอะไรพูดเหมือน
ครับพูดเหมือนไม่
พูดกบเกลื่อนนะครับ
พูดไม่ให้เกียรติ แล้วก็พูดจา เอาพูดตรง ๆพูดจาไม่ดี
ใช่ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็คือพูดแบบมองทำของหีบอะไรอะไรเงี้ย
ครับ อืม ๆ
ซึ่งซึ่งซึ่งพอ รุ่นน้องพูดคำนั้นปุ๊บ อยู่ดีๆครับอ่ารุ่นน้องเล่าให้ฟังว่ามันจะมีเหมือน กรอบรูปอะ
ครับ
ร่วงลงมาลงลงพื้นแล้วเสียงแตกกันเหมือนเป็นแบบ
หือ เฮ้ย
แตกกระจายเลยก็คือเป็นเสียงกระจกแตกอะไรเงี้ย
คือกรอบรูปอะนะ
แพงอะไรเงี้ยใช่ครับ
หล่นลงมาเองเหรอครับ?
ใช่ครับ
เฮ้ย จริงอะ ขนลุก อืม
อ่าแล้วคราวนี้ก็คือพอตกปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทั้งสามคนก็รีบก็เหมือนตกใจก็หันไปมอง
เออ
หันไปมองตรงจุดที่กรอบรูปตกเนี่ย
ครับ
ซึ่งรุ่นน้องผมเล่าให้ฟังว่ามันจะเป็นเหมือน เขามองว่าเขาบอกเขาเขามองเหมือน เหมือนเรามองเงาอะไรบางอย่างที่มันผ่านในกระจกใสผ่านเหมือน แผ่นกระดาษใสอะครับหรือแผ่นพลาสติกใสอะ
เออ ๆๆครับ
อ่ะ เขาบอกเขาเห็นเป็นรูปร่างคือเหมือนคนเนี่ยค่อยๆลุกขึ้นมายืน
เออ เออ
แล้วก็ชี้มาทางเขา
ครับ
อ่าซึ่งอันเนี้ยคือสิ่งที่เขาเห็นเขาตกใจเขาก็แบบเหมือนแบบ ตกใจอ่ะเขาก็รีบวิ่งออกไปจนเพื่อนๆมันก็วิ่งตามไป
อื มๆ ครับ
อ่าเพื่อนๆเพื่อนเพื่อนเขาวิ่งตามจนวิ่งออกไปก็ก็จนไปเจอกับกลุ่มของอาจารย์อะไรเงี้ย
อือ ๆ
อ่าแต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนเขาก็ถามว่าเป็นอะไรเป็นอะไรอะไรกันประมาณเนี้ยเนาะเป็นเด็กเฮ้ยเป็นอะไรวิ่งมาทำไมอะไรเงี้ย
เออ ๆๆ ครับ
ไอ้เจ้าเพื่อนคนไอ้เจ้ารุ่นน้องคนนี้ก็ <coughs> ก็เหมือน เอ่อ ไม่ได้บอกอะไรแต่เพียงแต่ว่าเออไม่มีอะไรไม่มีอะไรอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบจิตใจเขาเหมือน
อืม
ตื่นนะครับ
ครับ
เนาะ แต่เขาบอกว่าพอพอตอนที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเหมือนเขามีความรู้สึกเหมือน ตัวเขาจะลุ่มๆอ่ะ
อืมเหมือนจะไม่สบายอืม
เหมือนแบบจะเป็นไข้อะไร เหมือนจะไม่สบายใช่เหมือนเหมือนร้อนๆเผาๆหายใจออกมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาหายใจมามัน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 ร้อนๆซึ่งก็จนเหตุการณ์จนเขากลับไปบ้าน
ครับ อืม ครับ
ในช่วงตกกลางคืนนะฮะ อ่ารุ่นน้องเนี่ย เขาก็บอกว่าเขามี อาการเหมือนคนเป็นไข้พ่อแม่เขาก็เหมือนตกใจว่าเอออยู่ดีๆแบบ
อืม
น้องเนี่ยเขาก็เหมือนเป็นคนไข้ไข้ขึ้นแล้วก็แบบ
อือ ๆ ๆ
ดิ้นทุรนทุรายร้องฮืออยู่
อืม
อยู่จนแบบพ่อแม่เขาก็แบบไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
แต่ณตอนนั้นน่ะก็คือเหมือนเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วมันก็เหมือน ผมก็ไม่แน่ใจนะครับคืออาจจะเป็นเพราะว่า
อืม
เส้นทางด้วยอะไรด้วยเขาอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะไปหาหมอหรือโรงพยาบาลอะไรนะตอนนั้นก็เหมือนกับต้องมา
ครับ อืมๆ
ปฐมพยาบาลกันเองนะครับ
ครับอืม
แต่รุ่นน้องเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่เขา อยู่ในอาการนั้นน่ะ
เออ
สิ่งที่เขาฝันคืออันนี้คือสิ่งที่เขาฝันนะครับเขาฝันว่าเขานอนอยู่
ครับ เออ
ในห้องเขานี่แหละ ขณะที่เขานอนเนี่ย
ครับ
เขาก็เหมือนเขาสะดุ้งตื่นเพราะเหมือนมีอยู่ดีๆเหมือนมีใคร เหมือนพี่ป๋องลองจินตนาการเหมือนพี่ป๋องกำลังนอนอยู่อะแล้วอยู่ดีมีเหมือนมีคนกระโดด
อืม ครับ
มายืนค่อม
อือฮึ
ร่างร่างเราอะมันก็จะมีความรู้สึกเหมือนแบบแบบเหมือนมีใครมามากระโดดยืนบนเตียงเราใช่ไหม
ครับ อา อือฮึ
น้องเขาก็สะดุ้งตื่น
ครับ
สิ่งที่เขาเห็นก็คือ เป็นรูปร่างของคนคนหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ลักษณะก็คือเป็นผิวหนังเนี่ยเหมือนเกรียมเกรียมไม่ไหม้อะ
ครับ อืม ๆ
เป็นรูปร่างของคนที่เกรียมไม่หน้าตาก็แบบเกรียมไหม้แต่เขาเห็นก็คือดวงตา
อืม ครับ
แล้วก็ สิ่งนั้นก็ค่อยๆก้มลงมา
อืม
มองหน้าเขา
โอ้โฮ
แล้วก็ชี้ว่ากูจะจ้องหน้ามึง
โอ
มึงจะทำไม
้ โอ้โฮ ครับ
อ่า อันนี้คือสิ่งที่น้องเขาบอกคือน้องเขาก็เหมือนแบบสะดุ้งตกใจอ่ะเขาก็ตกใจแต่เขาบอกตาค้างแต่สิ่งเนี้ยก็คือเหมือน
อืม
พูดคือจ้องหน้าเขาแล้วก็พูดคำเนี้ย
อืม
กูจะจ้องหน้ามึง
ครับ
มึงจะทำไม
โอ้โฮ ขนลุกซู่
อ่า เด็กคือสมัยคือตอนนั้นน้องเขาก็ตกใจเขาก็กลัวเขาก็แบบเหมือนเขาบอกว่าพยายามเหมือนกับหลับตาข่มตาร้องไห้หรือแบบ
ครับ อือฮึ
เหมือนมันดิ้นอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่แต่แต่ว่าในจิตสำนึกเขาอะเขามีความรู้สึกว่าอันนั้นสิ่งนั้นก็ยังจ้องหน้าแล้วก็พูดคำเนี้ย
ครับ เออ
กูจะจ้องหน้ามึงมึงจะทำไมอะไร
ครับ
เขาก็แบบ แบบไหว้พระแบบเหมือนสวดมนต์เหมือนอะไรเงี้ย
เออ
แต่แต่ว่าสิ่งนั้นก็ยังจ้องหน้าแล้วก็แบบพูดคำเนี้ย
ครับ
จนน้องเขาก็เลยแบบเหมือน เขาเรียกอะไรเหมือนแบบขอแบบโอ้ปู่ย่าตายายพ่อแม่อะไรเงี้ยช่วยหนูด้วยช่วยลูกด้วยช่วยช่วยผมด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม
อ่า เขาก็พูดอ่าน้องรุ่นน้องเนี่ยเขาก็บอกว่าอยู่ดีสักพักหนึ่งเนี่ย สิ่งเนี้ยก็เด้งออกไป
เออ
เหมือนแบบกระโดดออกไป
ครับ
จากเตียงเขาอะ
อืม
นะครับเขาก็ลืมตามามามองเขาบอกว่าเขาเห็นก็คือ ทวดเขา
เออ
ที่เป็นเหมือนคล้ายๆแม่ชีอะไรเงี้ย
อา
ที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ๆครับ
ท่านก็มายืนเหมือนยืนขวางระหว่าง
เหร อ
ตัวเขากับสิ่งนั้นนะครับ
อุ๊ย ครับ
ครับแล้วก็เหมือนแบบพูดเหมือนประมาณว่าเออแบบอโหสิกรรมให้เธอ
เออ
เขาเป็นเด็กอะไรเงี้ยเป็นเด็กเขาเป็นเด็กเขายังไม่รู้อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ ใช่
แล้วก็เป็นคุณทวดเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยว อ่าเขาก็มีแผนอยู่แล้วว่าเดี๋ยวพอหลังจากจบเนี่ย
อื
จบป หก เนี่ย
ม ๆ
ไอ้เจ้าคนเนี้ยมันก็จะบวช
ครับ อืม
บวชอยู่แล้วบวชเป็นสามเณรอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ครับ เออ
อ่าก็เดี๋ยวจะเหมือนกับจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอะไรไปให้อะไรประมาณนี้
ครับ อือฮึ
นะครับ ซึ่ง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 เด็กคนนั้นมันก็แบบเหมือนแบบใช่ใช่ใช่เหมือนแบบเหมือนแบบกลัวคนมันกลัวมันก็ใช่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 ครับใช่ครับใช่ครับอะไรเงี้ย
อืม เออ
อ่าสิ่งสิ่งนั้นก็ยืนแล้วชี้หน้ามาว่า มึงจำไว้ว่ามึงพูดอะไร
ครับ
แล้วสิ่งนั้นก็หายไป
เออ
ซึ่งเด็กคนนี้เขาก็เหมือนแบบเขาก็สะดุ้งมาตื่นขึ้นมาตอนเช้าอ่ะนะฮะเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา
เออ ครับ
ก็คืออาการก็คือไม่มีอะไรแต่ว่าก็คือเหมือนนอนอยู่บนเตียงแล้วก็มี
เออ
ผ้าเพ้ออะไรเหมือนเหมือนแบบคนที่เป็นไข้นะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าแม่เขาหรือพ่อเขาก็มาดูอะไรเงี้ยมาดูอาการเขาบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ไม่นั้นก็จะก็จะพาไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
เออ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเด็กคือคือน้องเขาก็ไม่มีอะไร
ๆ ครับ
เหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนตื่นนอนธรรมดา
อืมๆ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่าแต่ว่าน้องรุ่นน้องเนี่ยเขาก็เล่าให้พ่อให้แม่เขาฟังว่าเนี่ย
เออ
เมื่อคืนเนี่ยเขาแบบเขาเจออะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งแม่เขาก็บอกเนี่ยเออเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้ละก็คือต้องต้องต้อง
อือ ๆ
ถ้าหากว่า ที่ว่าจะแปะจะจะบวชเณรเนี่ยก็คงก็คงจะต้องได้บวชจริงๆแล้วล่ะอะไรเงี้ย
ครับ อืมครับ
นะครับซึ่งเหตุการณ์นี้มันก็จนปิดเทอมนะครับจนจนสอบปลายภาคอะไรเงี้ย
เออ
จนจบป หก นั่นแหละ
ครับ
รุ่นน้องคนเนี้ยเขาก็ต้องบวชซึ่งมันเหมือนเป็น
เออ
เขาเรียกว่าไงคือเขามีแพลนที่เขาจะบวชอยู่แล้วเหมือนบวชให้
ครับ
อ่าญาติพี่น้องให้
อื อ ๆ ๆๆ
บรรพบุรุษอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
ครับ ครับ เออ
ซึ่งเห็นบอกว่ารุ่นน้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรละเหมือนแบบมันก็ผ่านมาสักสามสี่เดือนแล้วอะไรเงี้ยจากจากจากเหตุการณ์นะครับ
ครับ
รุ่นน้องก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็เหมือนบวชปกติ
อืม
ก็เขาทำพิธีอุปสมบทเขาก็มีบวชหลาย
ครับ
ก็คือบวชเณรหลายรูปนะครับ
อืม
แต่ว่าที่วัดเนี่ยวัดที่บวชเนี่ย
ครับ
เขาจะมีเหมือนประมาณคล้ายๆว่าเป็นเหมือน น่าจะเป็นเหมือน กฎหรือเหมือนประเพณีว่า
อา ๆ
สามเณรหรือพระที่บวชใหม่จะต้องนอนในพระอุโบสถ
อืม
ประมาณสามคืน
ครับ
นะครับ ซึ่งก็มีการนอนด้วยกันเนี่ยแหละก็นอนแบบหลายรูปอะไรเงี้ยก็นอนในโบสถ์นะครับ
อืม
ซึ่ง รุ่นน้องเนี่ยเขาก็นอนเขาก็บอกว่าเขาก็นอนก็ก็เขาก็นอนเหมือนเป็นสามเณรก็มานอนด้วยกัน
อืม ครับ
แต่สิ่งที่เขาคืนแรกที่เขานอนนะครับ
อืม
เขาก็ฝันว่า ศพนั้นนะครับ
เออ
มายืนก้มกราบอยู่หน้า
โอ๊ยครับ
ทางเข้า อุโบสถ
เออ
ก็คือเหมือนเหมือนแต่ก็ไม่ได้เข้ามาในโบสถ์นะเหมือนยืน แล้วก็ก้มกราบอยู่ตรงธรณีประตูของ
ครับ
ของโบสถ์นะครับ
อะฮะ
แล้วบอกสาธุ
โอ้
ดีแล้วสาธุดีแล้ว
ครับ โอ้โฮ
อืมอ่าอันนี้คือรุ่นน้องเขาบอกโหเขาจำได้แม่นเลยแบบแต่ว่าลักษณะท่าทางก็คือยังเป็นเหมือนเดิม
อืม ครับ
ตัวดำๆเกรียมๆไม่ไหม้แต่ก็สิ่งนี้แต่ว่าเสียงที่เขาได้ยินน่ะก็คือเหมือนเสียงเนี่ยครับสาธุดีแล้วสาธุดีแล้วเนี่ยแล้วก็ก้มลงกราบ
ครับ อือ ๆ ๆ ครับ
กราบตรงขอบธรณีประตู ซึ่งเณรเขาก็ตกใจเขาก็เบิ่นตกใจแล้วก็ตื่นขึ้นมา
อ้อ
แต่ว่า
เออ
เขาได้ฝันแค่ครั้งเดียว
ครับ
ในคืนแรก แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเจออีกเลย
อ๋อ
แต่ว่าแต่รุ่นน้องคนนี้เขาก็บอกว่าเขาก็ บวชได้จนสองสามพรรษา
อะฮะ
จนแล้วก็เขาก็เหมือนสึกออกมาแล้วก็มาประกอบสัมมาอาชีพ
ครับ อือ ๆ ๆ
ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขาเป็นคน ก็เท่าที่ผมคุยคือ
ครับ
เขาไปไหนก็ตามถ้าเขาผ่านศาลเจ้าผ่านอะไรเขาจะยกมือไหว้แล้วก็เขาจะแบบ
อือ ๆ ครับ
เหมือนเคารพมากเหมือนแล้วเขาเขาจะไม่พูด
อ้อ
เขาจะเป็นคนที่ไม่พูดอะไร
อือ ๆ
อ่า
ครับ
อะไรมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ย
อา ๆ ครับ
อ่าใช่ใช่ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่รุ่นน้องเขาเล่าฟังซึ่งผมฟังแล้วครั้งแรกผมก็โอ้โห
อ้อ โอ้โฮ ผมขนลุก
สะดุ้ง
ผมขนลุกเลยคุณหนุ่ม
ใช
คุณวัด คุณวัด
่
ผมขนลุกเลยคุณวัด
อือฮึ
อืม เออ
ซึ่งแบบเรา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 ฟังเรายังโอ้โห
ครับ
มันมันมัน มันมันจินตนาการถึงตอนที่เขาเป็นนะนะครับ
ใช่ ๆ คือคือผม
ใช่ใช่
ผมรู้สึกว่า <tsk> อ่า ความเป็นจริงนะ เด็กอะคือเด็ก ผมเข้าใจ เพราะว่าตอนที่น้องเจอ ตอนนั้นน้องก็อายุไม่เยอะเนาะ นะครับ ผมว่ามันมีโอกาสที่เป็น เป็นแบบน้องอะได้ ผมเองก็เป็นนะคุณผู้ฟังคุณวัด
อืม
คือไม่ได้ตั้งใจหรอกครับ
ครับ
ผมว่าน้องไม่ได้ตั้งใจ แต่ด้วยความแบบอารมณ์คงตกใจอะ มันก็เลยอาจจะพูดจาแบบ เอ่อ <tsk> คำที่มัน มันไม่น่ารักอะ นึกออกเปล่า คำสบถคำด่า
อืมครับใช่
ซึ่ง อะ ผมก็เป็น บางทีผมตกใจผมก็พูดหยาบนะ บางทีผมก็อุทานคำหยาบ
อือฮึ
คำที่ไม่น่าฟังอะครับ แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากความที่ตั้งใจ
อือฮึ
แต่ความ เป็นความรู้สึกที่ <tsk> มันเหมือนมันตกใจอะ เวลาตกใจอะไรปุ๊บเนี่ย บางทีมัน มัน มันกรองคำไม่ได้ มันนึกอะไรออกมา
อืม
มันก็พูดมาก่อน ฉะนั้นผมเชื่อว่าน้องอะไม่ได้ตั้งใจ
อือฮึ
เกิดจากความรู้เท่าไม่ถึงการณ์แหละ แล้วก็ไม่ตั้งใจจริง ๆ แต่พอหลังจากพอน้องเจอเหตุการณ์นั้นตามที่คุณวัดเล่ามา แล้วก็ตั้งใจจะบวชอยู่แล้วเนี่ย ผมว่าอันนั้นแหละคือสิ่งที่ผมว่าเขาควรกระทำ แล้วก็ทำถูกต้องแล้ว แล้วสุดท้ายวิญญาณนั้นน่ะที่เป็นอาจารย์ใหญ่ เขาก็ให้อภัยไง เขาก็ให้อภัยในสิ่งที่
อืม
ที่เด็กกระทำไปไง
อืม
เราอะเข้าใจเลยนะเพราะว่า
อืม
เพราะว่าคุณวัด ผมไม่แน่ใจว่าคุณวัดอะมีโอกาส ผมอะเคยมีโอกาสไปทัศนศึกษาที่นี่นะ ที่โรงพยาบาลนี้นะคุณผู้ฟัง ผมว่าโรงพยาบาลเนี้ยถ้าพูดถึง ผมว่าทุกคนรู้จักอะ ผมอะเคยไป
ครับ
ผมเป็นเด็กแล้วก็เคยไปทัศนศึกษาที่นั่น ผมก็เลยนึกถึงภาพบรรยากาศต่าง ๆ ที่คุณวัดเริ่มต้นของเรื่องได้เลยว่า ห้องจะเป็นยังไง แบบเนี้ย แต่รูปอะผมจำไม่ได้ ผมอะจำได้ที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ ลักษณะของอวัยวะที่ใส่ไว้ใน ในโหลที่ดองไว้อะ คุณวัด คุณผู้ฟัง
ครับ
อันนั้นน่ะผมพอนึกออก
ครับ
ในห้องก็จะเป็นห้องที่แบบว่าเป็น เป็นงานไม้อะครับ เป็นงานไม้แล้วก็จะมีชั้น
อืม
ชั้นวาง อะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีรูป มีหุ่น มีอะไรแบบเนี้ยนะครับ แต่ตอนเป็นเด็กอะผมก็จำได้ไม่เป๊ะนะ แต่พอเข้าไปถามว่าเป็นเด็กตอนนั้นอะนะ ถามว่ากลัวไหม กลัว เพราะเราก็ไม่คุ้นคุ้นตากับ
อืมอืม
กับสิ่งที่เห็นตรงหน้า นึกออกเปล่า นะครับ
ครับ
แต่กรอบรูปที่บอกว่าเป็นกรอบรูปของอาจารย์ใหญ่ แล้วแบบเหมือนมองตา แล้วน้องมอง ผมอะเข้าใจเลยว่า คือตอนนั้น แต่สิ่งที่ตกใจก็คือ รูปอะ กรอบรูปมันตกลงมา ผมแบบ เฮ้ย
ใช่
เป็นเราเราก็ตกใจนะ แล้วตอนนั้นเรา เราก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เรามองอะ เรามองไปที่เขา เขามองมาที่เรา อะไรยังไง นึกออกเปล่า เราก็เลยอาจจะพูดคำหยาบออกไปอะ
อืม
และหลังจากนั้นสิ่งต่าง ๆ ที่ตามมากับน้องเนี่ย โอ้โฮ ขนลุกมากเลยอะ
ใช่ครับ
เออ
อืม
โอ้โฮ ผมว่ามีคุณผู้ฟังหลายท่านนะที่น่าจะเคยไปที่นี่นะ น่าจะพอนึกถึงบรรยากาศต่าง ๆ ที่เมื่อกี้คุณวัดเล่าให้ฟังออกใช่ไหมครับ นะครับ คุณวัดเคยไปไหม?
เคยครับเคยครับผมก็เคยไปตอนเด็กๆนะเออ
ใช่ไหม แสดงว่าเด็กเด็กของเราในยุคนั้นเนี่ย เรามีโอกาสได้ไปกันแทบทุกโรงเรียนเลยเนาะ
อืม ใช่ครับผมว่ามันก็จะมีกิจกรรมวันแบบวันเด็กกิจกรรมวันเด็กอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีงานแบบเขาเรียกงานบอลของโรงของของโรงพยาบาลนี่แหละเออ
เออ ครับ ใช่ๆ ๆ ๆ เออๆ ใช่ไหม เออ
เออที่เขาจะมีกิจกรรมให้อยู่แล้ว
ผม ใช่ ผมจำได้ว่าตอนเด็กอะ
อืม
น่ะ แถวนั้นน่ะ แถว เอ่อ สนามหลวงก็ดีนะครับสถานที่สำคัญต่าง
อืมฮึ ครับ
ๆ ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็ดีเนี่ย
ใช่
ตอนเป็นเด็กอะเนาะ นะครับ เราก็จะมีโอกาสได้ไปแบบไป
ใช่ครับ
ส่วนมากจะไปกับเพื่อน ๆ เป็นแก๊ง ๆ ไปกันแบบโรงเรียนจัดไป อะไรแบบเนี้ย
อืม
คุณผู้ฟังนะครับ มันก็เป็นความตื่นตาตื่นใจของเด็กตอนนั้นนะ นะครับ บางที่ก็สวยสดงดงาม บางที่ก็ เอาพูดตรง ๆ อย่างที่เนี่ย อะ ถามว่า ก็น่ากลัว ใช้คำนี้ก็แล้วกัน ก็น่ากลัวในความเป็นเด็กนะ
ใช่ใช่
แต่ตอนโตมาตอนที่ไปอะ
อืม
ผมมีโอกาสได้ไปถ่ายรายการนะ แต่ตอนโตไปอะเราไม่ได้กลัวเหมือนตอนเด็กแล้วนะ แต่ตอนเด็กสัมผัสได้ที่เห็นน่ะ ตอนเดินเข้าไปเนี่ย
ครับ
โอ้โฮ ก็ขนลุกนะ ก็ขนลุกนะ
แนะนำครับก็สำสำสำหรับที่นี่นะที่ผมเคยแบบได้ยินก็ต้องไปที่ตรงหอประชุมที่เขาไว้สำหรับทำพิธีอะ
ครับ อือฮึ ครับ อ๋อครับ
ตรงนั้นก็มีเรื่องเล่า
อื
ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างอยู่เหมือนกันซึ่งผมฟังก็ตกใจอยู่เหมือนกัน
อๆ ๆ ใช่ไหม เออ อุ๊ยงั้นต้อง
อืม
ต้อง ต้อง วันไหนที่เราจะสะดวก เราจะคุยกันถึงเรื่องนี้อีกอะ
ได้ครับก็ที่ผมยังค้างที่ป๋องอยู่ก็เรื่องระบำผีที่อินโดนีเซียที่ผมยังไม่ได้เคยได้เคย
ครับ เอ๊ยใช่ ๆ เดี๋ยวนะคุณวัด ที่เราคุยกันเมื่อตอนนั้นว่า
ใช่ใช่
คุณวัดชอบเดินทางท่องเที่ยวไปในประเทศต่าง
อืม
ๆ ใช่เปล่า?
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ คุณวัดอะ ผมชอบคุณวัด ผมยังเคยบอกทีมงานว่า เฮ้ย ผมมีโอกาสผมอยากจับเข่านั่งคุยกับคุณวัดจังเลยอะ เพราะว่าคุณวัดเป็นคนที่มีประสบการณ์ในการ อืม อย่าเปิดเดี๋ยวผมไม่กล้าดู พี่รถอะ ไอ้นี่ก็ขึ้นภาพมาแบบ เออ ผมเป็นคนไม่ค่อยกล้าดูภาพศพคุณวัดจริง ๆ ผมเป็นคนขี้กลัวก็เวลาผมไปทำบุญบริจาคโลงศพอะครับ
ครับครับ
ตามมูลนิธิอะเขาจะมีรูป
ครับ
ใช่ไหมคุณวัด เขาจะมีรูปที่ติดไว้ตรงหน้ามูลนิธิอะ
อืม
ทุกคนจะเชียร์ให้ไปดู
อืม
ผมบอกผมไม่กล้าดูอะ ผม <tsk> ผมกลัว กลัวดูแล้วติดตาอะ
ใช่
เออ
ผมก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันนะผมก็จะเป็นคนแต่ว่า
ครับ
อ่าด้วยด้วยด้วยเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่ที่ว่าผมเคยเจอผมก็
ครับ
ค่อนข้างเจอในแบบ
เออ ครับ
อะไรหลายๆอย่างที่แบบเออบางครั้งก็สะเทือนใจเหมือนกัน
อื
ในต่างประเทศก็มีเหมือนกัน
ม ครับ
ใช่ครับ
เอ
อืม
๊ย คุณวัดนี่เอง โอเคเลย คุณวัดครับ ถ้างั้นเดี๋ยวโอกาสหน้าเราคงต้องกลับมาคุยกันนะ แล้วผมยังคงมีความตั้งใจว่าอยาก อยากเจอคุณวัดจับเข่าคุยกันนะ ผมรู้สึกว่า <tsk> คุณวัดมีประสบการณ์ต่างประเทศเยอะมากอะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ แล้วก็ผมว่าฟังคุณวัดคุยอะ ผมว่าเหมือนได้คุยกับ อ่า คุยกับครูอาจารย์เลยนะ เออ
คงไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้นแต่ว่ายังไงยินดียินดีแชร์ครับ
จริง เอาได้เลยครับได้ๆเอาได้เลย
ยินดีแชร์เพราะผมว่าผมก็เจอหลายๆที่เหมือนกัน
เดี๋ยวผมจะ ผมจะรอฟัง
ได้ครับยินดีครับ
ประสบการณ์อื่น ๆ นะ จากคุณวัดอีกก็แล้วกันนะ แต่วันเนี้ยเอาแค่เฉพาะเรื่องอาจารย์ใหญ่เนี่ย แค่นี้ก็ขนลุกแล้วครับ แล้วผมเชื่อว่า เอ๊ะ วันก่อนมั้งคุณวัด คุณผู้ฟัง ผมเหมือนดูข่าวทีวีอะครับ ที่ว่ามีคนเสียชีวิตอะ แล้วเขาก็
อืม
แสดงเจตจำนงจุดประสงค์ว่าขอบริจาคร่างกาย เป็นอาจารย์ใหญ่นะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาบริจาคอะมีหลายส่วนเลยคุณวัด
อืม
ที่ผมดูจากข่าวนะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ให้กับคนที่
อืม
ที่ ที่มีความต้องการน่ะครับ เออ
ครับ
ท ที่ผมดูข่าวนะ นะครับผมเองก็เป็น
ครับ
เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคุณวัด ผมเคยเล่าให้ฟังแล้วนี่ว่า ผมอะเคยชอบบริจาคเลือดครับ แล้วผมเป็นเบาหวานน่ะ
ครับ
ผมไม่สามารถบริจาคเลือดได้ เพราะเลือดมัน มันจางนะครับ ความเข้มข้นของเลือดมัน มันไม่มากพอ แล้วผมเป็นคนนอนดึก
อืม
นะครับ คนนอนดึกเนี่ยไปบริจาคเลือดอะ ส่วนมากเลือดมันจะไม่ค่อยเข้มข้น แล้วมาถึงช่วงวัยหนึ่งอะผมบริจาคเลือดไม่ได้
อืม
ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นบริจาคอวัยวะ ซึ่งเขาก็ให้บัตรบัตรมาคุณวัด
อืม
คุณผู้ฟัง ให้บัตรมา
ครับ
บัตรเนี้ยอยู่ในกระเป๋า กระเป๋าที่เป็นสมุดงานผมอะครับ ก็เป็นบัตรเนี้ย
ครับ
นั่นหมายความว่าถ้าผม วันหนึ่งผม ผมหมดลมไปเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าส่วนอะไรต่าง ๆ ของผมเนี่ยมันจะสามารถจะใช้ประโยชน์อะไรได้อย่างไร ให้กับคนที่ต้อง ต้องต้องการหรือมีความจำเป็นหรือเปล่าเนี่ยไม่รู้
ครับ
เพราะตอนนั้นเราคงไม่
อืม
ไม่ได้รับรู้อะไรแล้วนะ แต่อะไรที่เป็นประโยชน์ผมก็
อืม
ผมก็อยากจะอุทิศส่วนที่เป็นตรงนี้ให้กับ ให้กับ ให้กับ น่ะ
เยาวชนนะให้ให้กับรุ่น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 อื่นต่อไป
เออครับ อือฮึ ครับ นะ
อืมใช่
เออ อ้าว ได้เลยคุณวัด ขอบคุณมากครับ ดีใจที่วันนี้คุณวัดโทรมานะ
ขอบพระคุณมากครับผม
โอ้ ถ้าคุณวัดไม่ไม่เท้าความเนี่ย
ครับผมยินดีครับ
ผมจำไม่ได้เลยนะ ผมเป็นคนความจำสั้นมากเลยนะ
<laughs>
นะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับ นะครับ
ขณะนี้คุณกำลังรับชมเรื่องเล่าสุดสยองสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะไลโอ